แม่พี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้า นึ่งข้าวสุกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่สวนนึ่งข้าวสุกแล้วทำกับข้าวเสร็จแล้วแกงปลาแห้งใส่ ผักขม นี่ข้าวเม่า วันนี้นะคะ มีหมอกมีอะไรลงด้วยเลยนี่ค่ะเด็กๆ เด็กๆข้าวเม่าหืมข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวเม่า อันนี้มอมแมมโทษนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ มีหมอกหมอกบางๆด้วย โอ้ยวันนี้แดดเป็นแดดค่ะ ถ้าบรรยากาศแบบนี้นี่แดดจะแรงมากวันนี้ความร้อนนี่ทะลุสามสิบองศาเลยล่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศ มีหมอกเป็นริ้วแบบนี้นะถ้าหน้านี้นะคะ มันกึ่งกึ่งกึ่งหน้าร้อนหน้า จะหนาวก็ไม่หนาว ไม่ไม่มีความหนาวเลย แต่ว่าเย็นอยู่นะคะ เย็นเย็นจากน้ำค้าง น้ำค้างหมอก อะไรประมาณนี้ นะคะจะมัวมัว ความร้อนน่าจะมาเยือนแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าอีกกี่วันจะหนาว น่าจะโน่นนะคะ ใกล้งานนมัสการพระธาตุพนมนู่นแหละ อากาศหนาวถึงจะกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง คิดว่านะคะ ช่วงนี้ก็ ร้อนจับแจกเลยล่ะ เดี๋ยววันนี้แม่แหลมก็ตัดละมันนะคะ เพราะยายสิงห์ก็ไปประชุมประจำเดือน แต่ว่าตอนเช้านี่เดี๋ยวกลับไป กลับไปใส่บาตรก่อน ทันอยู่นะคะนี่กลับไปใส่บาตร เดี๋ยวถ้าทันรถกับข้าวก็เดี๋ยวไปไปวัดก่อน หรือยังไง ดูก่อน เพราะว่าต้องไปหยอดน้ำกรด ฝั่งนั้นอีกแต่สิงห์ไม่อยู่ นี่นะคะบรรยบรรยากาศยามเมื่อเช้าวันนี้มีหมอกมีริ้วมีอะไรเนี่ยค่ะ มีควันแบบนี้เหมือนบรรยากาศแบบลูกทุ่งมากเลยเนาะ เผาขยะนะคะ เผาเศษใบไม้เศษอะไร ตรงนี้จะเป็นเถียงบ้านเท่าฮ้องว่าเถียงนะคะเถียงเถียงไห้เถียงนา ถ้าเป็นภาษากลางภาษาภาคภาคใต้มันปะคะเขาก็จะฮ้องว่าขนำ ใช่ไหม ไม่รู้ใช่หรือเปล่า พระอาทิตย์นะจะขึ้นด้านนี้ สีขึ้นด้านนี้ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนแว้นกลับนะคะ แต่สิงห์น่าจะเสร็จละ กลับไปเดี๋ยวไม่ทันใส่บาตร อันนี้คือคือภูเหล็กไฟนะคะ อันนี้คือภูเหล็กไฟ นี่ เด็กๆ เจ้าเมา สีสีเหมือนกันกับดินเลยนะคะ เหมือนดินเคลื่อนไหวยังไงก็ไม่รู้ข้าวเม่านะคะ นั่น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  วิ่ง นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวจะพาแว้นกลับ จะผ่านสวนผักพระอาจารย์ด้วยนะคะเดี๋ยวทำคลิปที่สวนผักพระอาจารย์ สักเล็กน้อย นี่นะคะบรรยากาศยามมื้อเช้าได้ยินเสียงกาเหว่าไหมคะ อืมเสียงกาเหว่า ได้ยินกาเหว่าห้องง่อยค้อนจับเจ้า ชีวิตของผู้เฒ่าบ่มีมือสิสวงใจ นกเขาง้อยกิ่งไม้ รอคู่กลับขึ้นมาหมอลำมาแล้วหนึ่ง ตอนนี้กำลังฝึกคอนเทนต์ร้องเพลงนะคะแล้วก็หมอลำอยู่ไม่มีคอนเทนต์นะจะไปว่าคนอื่นก็เดี๋ยวเขาว่ากลับเนาะ เออ สัพเพเหระไปก่อนนะคะช่วงนี้ ไม่อยากมีปัญหากับใคร เราแค่ตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับค่ะเดี๋ยวกลับเดี๋ยวพากลับ let's go กรีดยางนะคะวันนี้ อากาศเย็นๆนะคะน้ำยางน่าจะกระเตื้องขึ้นมานิดนึง เมื่อวานนี้กรีดกรีดฝั่งโน้นนะคะเมื่อวาน กรีดฝั่งโน้นแต่สิงกรีดฝั่งโน้นไม่ค่อยออก อากาศร้อนมาก วันนี้เย็นๆอากาศเย็นๆน่าจะออกเยอะอยู่ อันนี้เป็นมีดที่สอง คือเอาตั้งไว้แบบนี้นี่ บางต้นก็คว่ำนะคะ หมาน่ะ หมาของเรานะมามาวิ่งชนบ้าง มาแงะ แงะขี้ยางแงะอะไรบ้างนะคะความซน ความซนของหมา แต่ละงวดแต่ละแต่ละวันที่เรากรีดเนี่ย ถ้าเราไม่หาไม้ปัก ให้แน่นๆไว้ จะจะล้ม หมาจะ ไปชนไปอะไรนะ เดี๋ยวกลับก่อนค่ะ ไปค่ะ let's go อีกครั้งหนึ่ง โน่นทางกลับไป ไปกลับบ้าน ตาลายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนจะหยุดวิดีโอไว้ เบาๆหน่อยลูกเพ่เดี๋ยวก็ตำต้นยางดอก รีบมานะคะคือกลัวมาน้อยนะจะวิ่งตามมาด้วย เดี๋ยวดอกเด็กดอกเด็ก ไอ้ติดข้าวหลุด จอดก่อนเถอะ
เอ้ยบ่รู้
มันปิดไม่ได้ มันตรงนี้เขายังไม่ถอนได้นี่ นี่ อันนี้ฝั่งนี้ถอนแล้ว เย็นนะคะ อากาศเย็นๆ มีน้ำค้าง ใกล้จะถึงสวนผักพระอาจารย์แล้วนะคะ สวนยา สวนยาและสวนผัก ข้าวโพดนี่น่าจะ น่าจะเริ่มพอกินละ นี่นะคะ แปลงผัก พระอาจารย์ปลูกพริก ปลูก เริ่มปลูกอีกผักชีคะน้า แต่สิงขับเร็วมากมาถึงบ้านแล้วนะคะ เช้าๆก็จะเงียบๆโอ้ยตายอุ๊ยสมพอดีหูเนี่ยค่ะ เช้านี้ เงียบๆ สงบ นี่แหละค่ะ กกอก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ